มันบ่ได้ฮอดน้ำแห้งแหม
โอ้โหโอ้โห ปาดนะครับ บาดนี่แฮงคัก
ปลากำลังถืออยู่นี่มาโลด ป้ากินเด้อข้าวนั่นน่ะ มันเป็นอ้นโตนมันเป็นอ้นโตน มันเป็นอ้นโตนเป็นเส้น
อืม ถืกดีเป็นหยังครับผมพู้นน่ะ ปลาอยู่ในของอยู่ในนี่ก็เต้นดีปานนั้นครับ เอา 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 อืม โดดคักแหม <laughs> โดดคักอยู่ครับนั่นก็ได้ปลา <coughs>
สองสามโลร้อย มาของคนหลายเนาะ
อืม พู้นน่ะครับ ได้คักได้แหน่เดะคันแม่นได้หม้องนี้ก็ได้ครับ
อย่าทำปากกระตาก
เพิ่นก็อยู่มุมเก่าของเพิ่นล่ะครับ หม้องใดที่เพิ่นเคยยกเพิ่นก็ถางหม้องยกของเพิ่นไว้นะครับ ต้อนรับปลาแต่ละปีนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ พู้นเพิ่นถางขึ้นไปไว้ตั้งไกลพู้นครับพู้นน่ะ ถางขึ้นไปเพื่อน้ำมันขึ้นสูงนะครับ ว่าปกติสิอยู่ทาง เอ่อ วังปากพวยนะครับ แต่ว่าก็วันนี้นะครับ ลองหยับเปลี่ยนหม้องเบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใด ปลาก็ถูกแหน่นะครับผมพู้นน่ะ สี่ ห้า ห้า ห้าตัวหกตัวนะครับพู้นน่ะ ถูกคักอยู่ครับ อาจจะยกยากแหน่จักหน่อยนะครับกับทาง เพราะว่าจุดที่ยายไพอยู่เป็นมุมโค้งนะครับ เอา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 โดด สามสี่ตัวพอได้เก็บครับผม